จะพยายามเรียนรู้ไปพร้อมกับทุกๆคนนะคะ มีคนบอกว่าถ้าปักหมุดแบบนี้มันจะปักได้แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น แล้วมันก็ จะลงไป ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าไม่ทันไอ้ที่เอ็มพินไว้นะ ก็กดเข้าไปที่ตะกร้าง่ายกว่า เพราะว่าในตะกร้านะมันจะมีราคาให้แบบพร้อมเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอ่ะ อ่ะ ความน่ารักของพวกเราก็คือพวกเราอ่ะเป็นมือใหม่มากค่ะ พวกเรามือใหม่มาก เพราะฉะนั้นแล้วนะคะโอ้ย เหมือนฉันจะต้องอาบน้ำใหม่อีกรอบหนึ่ง
ตอนนี้คอแห้งแล้ว หมด
หมด energy เหรอ
อืม ตอนนี้งงมากเนี่ยกำลังอะไร ทุกคนซื้อระวังซื้อไซส์ผิดนะครับ
ฝากเตือนนะคะ ใครที่กด เข้าไปที่ตะกร้าดูไซส์ดีๆนะคะ เพราะว่าไซส์จะไม่เหมือนไซส์ปกติทั่วไปนะคะ เพราะว่าไซส์อันเนี้ยมันจะเป็น คือแต่ละประเทศอะ ยู เค ยู เอส อะไรอย่างเงี้ยก็จะไซส์ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ อย่างรองเท้าฟองน้ำของเราก็ไซส์ไม่เหมือนคนอื่นเขาอีก ซึ่ง สามารถพิมพ์มาถามตอนนี้ได้เลยนะคะ ตอนที่เรากำลังไลฟ์กันได้อยู่ จะได้มาปรึกษากันว่าตัวเองเนี่ยเอ่อไซส์อะไรแล้วควรจะใส่ไซส์อะไรนะคะ มีคนบอกว่าสามารถปักข้อความได้แป๊บเดียวเอาไม่เป็นไรค่ะ ก็เดี๋ยวสามารถกดตะกร้าได้เลยนะคะ เห็นตัวจริงแล้วสวยมากขอบคุณค่ะ อ๋อ หน้าจอไลฟ์มีลูกเล่นอะไรไหมคะ รู้สึกจะมีการให้พิมพ์แปะพวกคำได้นะคะ เหมือนสีฟ้า อ่ะเดี๋ยวลองดูนะคะ เอ็มจะเรียนรู้ไปพร้อมกับทุกคนนะคะ เพราะว่าก็ไม่เคยไลฟ์ขายของมาก่อน ไม่เคยไลฟ์พูดคุยอะไรนอกเหนือจากการใช้ชีวิตหรือว่าการใช้สกินแคร์เลยค่ะ อันนี้เป็นการ ไลฟ์ที่แบบว่า เอ้ยมีคนบอกค่อยๆทำนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่เป็นการไลฟ์ที่จริงจังเลยค่ะ ครั้งแรกของพวกเรานะคะ ยังไงฝากดันไลฟ์นี้ด้วยนะคะ ขอหน้าจอด้วยค่ะ ขอหน้าจอด้วยค่ะ ขอหน้าจอให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าทุกๆแชร์ของคุณ และทุกๆการกดตะกร้าของคุณ แล้วสั่งมันจริงๆ คือค่าเทอมของลูกพวกเราค่ะ
ไม่แล้วคือกำลังใจให้ตาหม่ำ
แล้วก็คือกำลังใจให้ตาหม่ำด้วย เพราะว่าตาหม่ำมีข้อสงสัยตลอดเวลาว่า
ก็
มันขายได้เหรอ เราจะได้ตอบโจทย์เขาสักทีว่า เอ้ย มันมีคน มันมีคนที่สนใจอยู่นะ ครั้งแรกก็เก่งมากๆแล้วน้องเอ็มอุ้ยขอบคุณค่ะ ฝากเคาะใจกดแชร์ด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ โอเค เอาใหม่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ฝากเคาะใจแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นี่ ขอเป็นเอ่อภาษาอีสาน ฝากทุกคนนะคะ กดแชร์เคาะใจให้หนูแน่นะคะ อย่าภาษาอังกฤษกำลังนึกอยู่ ภาษาอังกฤษกำลังนึกอยู่
เฮ้ยคุณอะไรคุณต้าหนุ่ยต้าหนุ่ย เพิ่งได้รับป้ายเป็นผู้ให้ของขวัญอันดับสองเลยนะ
จริงเหรอ
คืออะไรอันดับสองของช่องอย่างเงี้ยเหรอเนี่ยเนี่ยคุณต้าหนุ่ยเนี่ย
ฉันมองไม่เห็น
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอันดับสองของช่องอย่างเงี้ยเหรอ
แบบแบบว่าส่งของขวัญให้บ่อยอย่างเงี้ยเหรอคะ หรือว่ายังไงเอ่ย
โอ้ น่ารักมากเลย
อ่าสำหรับคนที่มาทีหลังเด้อค่ะ มือนี่เป็นการเปิดโตไลฟ์สำหรับแบรนด์คนอีสาน คนอีสานคือรองเท้าแตะที่เฮ็ดมาจากยางพาราเป็นแบรนด์ที่คุณพ่อแบบว่ามักหลายๆ แล้วก็มักใส่รองเท้าแตะหลายๆ ก็เลยอยากซิมีแบรนด์นี้ขึ้นมา เอ็มกับสามีก็เลยอาสาว่าเราจะลงทุนให้นะคะ ในเงื่อนไขที่ว่าคุณช่วยมาไลฟ์ด้วย แล้วก็ช่วยขายด้วยนะคะ
คุณต้าหนุ่ยได้อันดับหนึ่งแล้ว
อุ้ยขอบคุณคุณตานุยหลายๆด้วยค่ะ ที่ส่งของขวัญมาให้เป็นตาหักแห้งเลย ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
อ๋อเป็นอันดับนะครับ
เป็นอันดับมูลนะคะ จริงๆต้องขอบคุณทุก
โอ้ขอบคุณครับคุณคิมบี
ต้องจริงๆนะต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะ ที่คอยสอนคอยบอกพวกเราเพราะว่า เราไม่ถนัดอะไรแบบนี้เลย เรามาทีหลังคนอื่นเขาแบบมากๆเลยเนาะ
อืม
มากๆ มันทำให้เวลาเรามาไลฟ์อย่างเงี้ยเราพอเราเจอลูกเล่นปุ๊บเราก็ตกใจเหมือนกันนะว่าเฮ้ยอันนี้อะไร
ใช่
อันนี้ทำอะไรฉันทำอะไรผิดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คุณมดซี่บอกว่าสั่งแล้วค่ะหนึ่งคู่สายแดง ระวังไซส์ดีๆนะครับดูดูตารางไซส์ดีๆนะครับมันจะไม่เหมือนกับมันจะไม่เหมือนไซส์รองเท้าทั่วไปนะ อาจจะฝากดูตารางไซส์ดีๆนะครับถ้าใครสั่งผิดก็ไปเหมือนเหมือนเห็นน้องบอกไปกดเป็นเหมือนเขาเรียกอะไร กด พิมพ์พิมพ์เหมือนแก้ไขอะ แล้วเหมือนทิ้งโน้ตไว้อะทิ้งโน้ตไว้เดี๋ยวเราจะได้ส่งไปถูกนะครับ
อ๋อ เข้าเข้ามาหน่อย
เขาบอก
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
สั่ง สั่ง เก้าจุดห้า ไป
เข้าเข้ามาเต็มๆค่ะ
อะไรนะลูก
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าเห็นแค่ครึ่งเดียวเธอเหมือนปลาตาเดียวเลย
เก้าจุดห้า คือเบอร์สามสิบหกนะครับคุณมดซี่ พี่มดซี่ครับ เก้าจุดห้า คือเบอร์สามสิบหกนะครับ เออ เก้าจุดห้า ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ผมได้กินรองเท้าพี่ โอ้ยปกติใส่สามสิบแปด สามสิบแปดขอ ขอแนะนำเป็นเป็นไม่สิบก็ สิบจุดห้า ครับ ถ้าปกติใส่สามสิบแปดนะครับ เป็นเบอร์สิบดีกว่าไหมครับ ไม่สิบก็ สิบจุดห้า เหมือนฝากไปทิ้งโน้ตไว้ก็ได้ครับเดี๋ยวบอกน้องไว้ให้ว่า ให้ดูโน้ตที่แก้ไขเรื่องไซส์เนาะเพราะว่าน่าจะมีคนกดผิดมาค่อนข้างเยอะอยู่เห็นน้องบอก แต่โน้ตโน้ตไว้ได้เลยครับเดี๋ยวจะให้ส่งแบบที่ถูกต้องไปนะครับ
สักสองแพ็คไปแล้วเอาวางไว้ตรงชั้นล่างอ่ะ
สามแปดเบอร์สิบได้ครับสามแปดเบอร์สิบได้
ฝากเคาะจอกดใจให้ด้วยนะคะ ถูกป่ะ เอ้ย ฝากเคาะใจ
กดจอเหรอ
ฮะฝาก ฝากอะไร <laughs> สรุปเคาะอะไร ฝากเคาะจอกดใจใช่ป่ะ ฝากเคาะ ฝากเคาะจอกดใจ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กว่าจะพูดได้ ติดตามคุณเอ็มตั้งแต่ยังไม่มีน้อง ตอนคุณเอ็มเคยเจอคุณเอ็มตัวจริง น่ารักมากๆ อุ๊ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเราไปเดินห้างมาแล้วเราก็เจอแฟนคลับเหมือนกันนะ เข้ามาขอพวกเราถ่ายรูปเลย ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะว่า เวลาที่มีคนเข้ามา ขอถ่ายรูปอะ คือมันรู้สึกดีกว่าตรงที่ว่ามามองแล้วก็แบบเออเหมือนซุบซิบอะเรารู้สึกบางบางมุมนะ เรารู้สึกว่าอึดอัดว่าเฮ้ยเขาจำเราได้หรือว่าเขาคุยกับเราเรื่องเขาคุยกับเพื่อนเขาเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ย การที่เข้ามาขอถ่ายรูปอะเราก็สบายใจว่าแบบอย่างน้อยเราก็ได้ entertain เขาด้วย แล้วตัวของเขาเองอะก็รู้สึกดีด้วยที่ได้เข้ามาพูดคุยแล้วก็ขอถ่ายรูปกับเรา ซึ่งเอ็มบอกเสมอนะคะว่าใครที่เจอเอ็มกอล์ฟแล้วก็ครอบครัวเอ็มไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือน้องชายนะคะ เข้ามาขอถ่ายรูปได้เลย พวกเรายินดีมากๆเลย เพราะว่าโอกาสที่จะบังเอิญเจอกันแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเข้ามาเจอกันได้เลยนะคะ ถ้าจะวัดความกว้างยาวเท้าเพื่อสั่งออเดอร์วัดยังไงครับ
ได้เลยครับใน เขาเรียกในตะกร้าเหรอในตะกร้ามีรูปอธิบายอยู่แล้วนะครับว่าวัดแบบ
ว่าต้องวัดยังไง
ใช่จากปลายเท้าที่ยาวที่สุดเนาะไอ้จากปลายนิ้วเท้าที่ยาวที่สุด
นั่นคือนิ้วชี้ป่ะ เอ้ยนิ้วโป้ง
ก็แล้วแล้วแต่คนอ่ะบางคนก็อาจจะเป็นนิ้วชี้เท้าไงที่ยาวกว่านิ้วโป้ง
มีเหรอ
กับหมี
เออ
จนถึงส้นเท้านะครับแล้วว่าวัดได้กี่เซนก็เทียบตารางไซส์ได้เลยครับ
ตอนนี้ดูคุณเอ็มไลฟ์เหมือนคุยวิดีโอคอลกับพี่สาวเลยค่ะ
ยกเลิกแล้วสั่งใหม่ขอบคุณครับคุณโมซี่
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ตอบรับการไลฟ์เปิดตัวแบรนด์คนอีสานครั้งแรกได้แบบว่าน่าประทับอกประทับใจสุดๆ เราพวกเราก็ดีใจเนอะเดี๋ยวเราจะไปเล่าให้คุณพ่อฟังว่าทุกคนให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยเราก็จะเห็นเรื่อยๆนะคะ ว่ามีใครกดอะไรไปบ้าง ตอนนี้ อย่าลืมเคาะจอกดใจแล้วก็กดแชร์ให้เอ็มด้วยนะคะ ปัดขวาแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ปัดขวาแปลว่าอะไรอ่ะทุกคน ขอคำอธิบายหน่อยคำว่าปัดขวาใช่คำว่าแชร์ป่ะ
ปัดขวาคืออะไร
อืม ปัดขวาคืออะไรคะ
อุ้ยคุณติ๊กต้อมเป็นโนโนหนึ่งอ่ะโนหนึ่งอ่ะ
อุ้ยคุณติ๊กต้อมที่
เขาปัดขวาคือดูโปรไฟล์
อ๋อดีใจที่เปิดมาเจอไลฟ์ครั้งแรก แล้วก็รู้สึกว่าพวกเราสองคนเก่งมากๆฝากกระดิ่งกดแจ้งเตือนโพสต์และไลฟ์ด้วยนะคะอุ้ยน่ารัก ชอบ I love my fan club คอยฮักแฟนคลับคอยค่ะเป็นตาฮักทุกคนเลย ส่งคำแนะนำมาให้หลายขนาด ปัดขวาคือไปหน้าโปรไฟล์ปัดขวาด้วยนะคะอย่าลืม
ไม่ใช่ดิอันนี้ปัดขวามันเป็นโปรไฟล์เรานะมันไม่ใช่นี่
ใช่เอาเหรอ
อืม
อ่ะปัดขวาจะเป็นโปรไฟล์ของเอ็มแต่ว่าไปกดตะกร้าแล้วก็จะเห็นว่าในตะกร้าของเอ็มมีคนอีสานอยู่
ไม่ใช่ อืม
ทีนี้คุณติ๊กต้อมช็อปเราจำคุณได้เพราะว่าคุณน่ะเสนอแท่นหมุนมาให้เราเอาเอาไหมแลกกัน <laughs> กับรองเท้าคนอีสาน เป็นผู้สนับสนุนหลัก สองสาวเปิดเปิดหรือปิดน่ะมองไม่เห็น ปิด
เดี๋ยวออกได้เลย
ปิดหรือเปิด
อย่างนี้ไม่โดนอะไรนะถ้าถูกต้อง
อืมสองสาว เปิดเทอมแล้วนะคะเปิดเทอมเมื่อวันพุธเป็นวันแรก บันเทิงมาก แล้วในอนาคตนะคะเราอาจนะอาจนะอาจจะมีไซส์ของเด็กด้วยเพราะว่าคุณพ่อให้ไอเดียมาว่าอยากให้เด็กอ่ะใส่รองเท้าอยากให้หลานๆตัวเองนี่แหละใส่รองเท้าแตะแบบนี้ด้วยแล้วพอมันเป็นไซส์กระจุ๋มกระจิ๋มก็น่ารักดีนะคะ
อืม
ก็ฝากติดตามด้วยนะเร็วๆนี้นะ บอกให้เราอะทำคลิปให้พรีเซนเตอร์มัมใส่หน่อยค่ะ
มี
ทุกคนต้องกดเข้าไปในหน้าของ หน้าของ TikTok คนอีสานนะคะแล้วก็จะเห็นเลยว่ามีคลิปที่คุณพ่อถ่ายไว้เยอะอยู่เยอะเยอะอยู่เยอะเยอะหลายแหงเยอะมากๆ แต่ว่าจะทยอยออกมาเรื่อยๆนะคะ มีเบอร์สิบสองไหมครับเบอร์สิบสองคือเบอร์อะไรอะ
ปกติใส่ไซส์เบอร์ไหนครับ
ปกติใส่ไซส์อะไรคะแบบสามเจ็ดสามแปดสี่สิบอะไรเงี้ย
สิบสองของ สิบสองของคนอีสานจะประมาณสี่สามสี่สี่ครับจะเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วครับ โหสี่หกไม่มีเลยครับ สี่หกไม่มีเลยครับ
หุยอย่างนี้คุณเอ็มเอาของที่น้องๆใช้เสื้อผ้าของเล่นของใช้พวกของเด็กมาขายก็ได้นะคะ โอ้พยายามคิดอยู่ว่า
แต่ก็ต้องติดตะกร้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่มันก็ต้องติดตะกร้าป่ะแล้วมันก็จะดู
มันจะมีชิ้นเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
เออแล้วมันก็จะเป็นของชิ้นเดียวแล้วมันก็ดูแอบ
งง
บุนบุนนิดนึงงงงนิดนึงนะเดี๋ยวพวกเราขอไป เรียนรู้ก่อน
ใช่
ว่าวิธีการในการไลฟ์ขายของพวกนี้มันคือต้องทำยังไงเดี๋ยวเอ็มจะเอาตะกร้าออกแล้วนะเราจะคุยเล่นกันดีกว่า มา หลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะเราจะมีคุยเล่นอย่างเดียวละเราจะไม่นี่ละ
นี่ใครอ่ะ
เพื่อให้คนที่เข้ามาดูไลฟ์รู้สึกว่าเออเราไม่ได้นี่เกินไปอ่ะมา มา แบบของที่คุณเอ็มขายเองค่ะแบรนด์ตัวเองหรือสินค้าที่ตัวเองขายอยู่แล้วเร็วๆนี้จะมีแบรนด์ของเอ็มนะคะมาขาย ซึ่งมันเป็นแบรนด์ที่เอ็มเคยทำอยู่แล้วตั้งแต่แบบโอ้ยสมัยแบบนานมากแล้วแล้วก็เลิกทำไปนะคะตอนที่น้องนาฬิกาลูกสาวคนโตนะคะคลอดออกมาเพราะว่าก็ไม่มีเวลาเลยซึ่งแบรนด์นั้นนะคะจะชื่อแบรนด์ Nourish เป็นแบรนด์ที่เกี่ยวกับสกินแคร์ทั้งหมด เพราะว่าเอ็มอยากทำสกินแคร์ แล้วต่อไปนะเอ็มอยากทำสกินแคร์ที่หลายๆคนสามารถใช้คู่กับเอ็มได้ใช้กับเอ็มได้แล้วก็สำหรับบางคนที่รู้สึกว่าทำไมเอ็มหน้าใสจังเลยอยากหน้าใสเหมือนเอ็มให้ได้รู้สึกว่าเขาอะมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องฝ้าเรื่องสิวเรื่องอื่นๆต่างๆนานานะคะอะไรประมาณนี้เลยเอ็มก็เลยรู้สึกว่าเออเร็วๆเนี้ยเดี๋ยวเอ็มจะ launch มันออกมาแล้วเดี๋ยวจะเริ่มออกมาแบบจริงๆจังๆแล้วนะคะตอนนี้กำลังลองสูตรอะไรของของของเอ็มอยู่นะคะ เพราะว่าหลายคนอะถามเอ็มว่าอะไรรู้ป่ะถามเอ็มว่าทำไมเอ็มอะ หน้าใสแล้วก็หน้าไม่มีฝ้า ซึ่งเอ็มก็มาแบบเออดูของตัวเองเออเออจริงๆด้วยอะ แล้วมันก็คือความโชคดีของเอ็มนะ เพราะว่าเอ็ม มีตัวอย่างให้ดูเยอะเลยอะ คือบางคนอะใช้สกินแคร์มั่วซั่วรู้ป่ะ มันก็เลยเป็นบ่อเกิดของ การที่ทำให้หน้าพัง เดี๋ยวขอย้ายที่ก่อนไปไปอยู่ที่ที่แบบ เอาสกินแคร์มาเปิดรับพันธมิตรด้วยนะคะแน่นอนถ้าสมมติว่าเอ็มอะเปิดตัว เปิดตัวไอ้สกินแคร์ปุ๊บเนี่ยเอ็มฝากทุกคนนะคะช่วยเอ็มสักนิดนึงนะช่วยเอ็มใส่ตะกร้าพันธมิตร เพื่อที่จะได้ให้เอ็ม เพื่อที่จะได้ให้เอ็มอ่ะ ขอย้ายที่กับสามีนิดนึง ข้างในห้องร้อนมากทุกคน แป๊บนึงนะคะ มาแล้วค่ะ ห้องน้ำมันร้อนมากเลยค่ะ รอนะคะอุ้ยฝากติดตามด้วยนะเพราะว่า ที่จะทำออกมานะคะของ Nourish เนี่ยมันจะมีครบทุกสูตรที่หลายๆคนชอบถามเอ็มไม่ว่าจะเป็นตัวบำรุงธรรมดาที่ทำมาจากน้ำนมข้าวนะคะแล้วก็จะมีสูตรเกี่ยวกับสิวจะมีสูตรเกี่ยวกับหน้าเหี่ยวย่นแล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งที่เกี่ยวกับหน้าฝ้าเพราะฉะนั้นแล้วซีรีส์สี่ซีรีส์เนี่ยที่จะออกมาของภายใต้แบรนด์ Nourish เนี่ยคือจะช่วยดูแลผิวทุกคนที่มีปัญหาเฉพาะทางเลยก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะคะ และเอ็มก็ตั้งใจทำมากๆเลยแล้วมันเป็นแบรนด์ที่เอ็มเคยทำมาอยู่แล้วและเอ็มก็อยากจะให้มันกลับมาใหม่เพราะว่าหลายๆคนก็รู้สึกว่าคิดถึง Nourish มากๆแล้วตอนนั้นที่เอ็มทำอ่ะคือเอ็มอ่ะ คือเอ็มตั้งใจทำมากๆจริงๆแล้วเอ็มก็เสียใจเหมือนกันนะที่ว่าเอ็มไม่ได้ทำมันต่อเพราะว่าเอ็มไม่มีเวลาเลยเอ็มไม่สามารถแยกเวลา จากลูกได้เลยก็เลยไม่ทำให้เอ็มไม่ได้ทำต่อ อยากได้สูตรฝ้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวเอ็มจะทุบฝ้าออกให้หมดเลยนะคะ หรือหรือหรือฝ้าออกให้หมดเลยค่ะ มีคนบอกให้เอาตะกร้าออกก่อนเอาออกแล้วนี่ค่ะ เอ้ยอ๋อยางเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเข้าไปก่อน เดี๋ยวเข้าไปก่อนนะคะแป๊บนึง แต่จำได้ว่าเหมือนเอาออกแล้วไม่ใช่หรอ อุ้ยขอบคุณมากเลยอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ เพราะมีแฟนคลับที่น่ารักแน่ๆเลยเนี่ย ชีวิตถึงได้ดีแบบนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะเรียบร้อยค่ะเอาสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกแล้วนะคะเรียบร้อย ก็คือเร็วๆนี้นะคะเอ็มก็จะมีอีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่จะออกมามันจะเป็นแบรนด์สกินแคร์ซึ่งสาวๆนะคะแล้วก็หนุ่มๆหลายๆคนนะคะก็อยากจะรู้สึกว่า หน้าใสเหมือนเอ็มอยากอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้ที่ทำให้หน้าใสเหมือนเอ็มและเอ็มก็คิดว่าการที่เอ็มจะทำ Nourish หรือว่าเอา Nourish กลับมาใหม่เนี่ยทำยังไงให้มันรู้สึกว่าเออตอบโจทย์ทุกคนดีก็เอ็มก็เลยโฟกัสไปที่เฉพาะทางเลยใครหน้าฝ้าไปใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับฝ้าใครหน้าสิวไปสิวใครหน้า เขาเรียกว่าอะไรใครหน้าเหี่ยวย่นก็ไปหน้าเหี่ยวย่นเลยนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะเร็วๆนี้นะ ซึ่งตอนนี้นะคะสิ่งที่เอ็มกำลังทำอยู่นั่นก็คือเอ่อเป็นรองเท้าแบรนด์ของคุณพ่อ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราอะลงทุนแล้วก็ลงแรงลงใจให้คุณพ่อเพื่อที่จะสานฝันคุณพ่อเพราะฉะนั้นแล้วฝากกดติดตาม TikTok นะคะของ คนอีสานแล้วก็ ถ้าสมมติว่าสามารถหรือว่าง ฝากทำวิดีโอหรือว่าฝากไลฟ์แล้วก็ติดตะกร้าคนอีสานให้ด้วยนะคะ
ไปไปก่อนนะก่อนนะ เออเจ๊น้องอาบก่อนนะคะเพราะน้องแปรงฟันก่อนนะคะ ได้ไหมคะหนูดูไปไปโอเคไหมอ่า
สวัสดีค่ะตอนเย็น
คนดู
มันค่ำแล้วนะคนสวยมันค่ำแล้วนะ
แต่พ่อพี่ดูไลฟ์ คนดูเกือบหมื่น
อยากเห็นตะกร้าเมื่อกี้มากเลยอะที่ใส่ไปอะว่ามีคนกดเท่าไหร่ ลุงหม่ำไปไหนครับ ตอนนี้นะคะคุณพ่ออยู่กาญจนบุรีหรือนครนายกนี่แหละน่าจะนครนายกนะคะ ไปถ่ายหนังค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้เขาขายกันแบบนี้แล้ว
ตอนนี้นั่งขายอยู่ตลาด
คือเอ็มกับคุณพ่อเราไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันนะคะ
ขายโชว์ขายนะคะ แต่ว่าไม่กล้าเข้าหน้ากล้อง
ได้ได้ได้
งั้นนอนกับหมาม่าสิเพราะว่าหนูนอนกับป๊าป๊าสองรอบแล้วไง
โอเคงั้นนอน
ไม่แต่ว่าน้องวันนั้นน้องนอนกับป๊าป๊าตั้งสองรอบ
อ่างั้นไม่เป็นไรให้ให้นาฬิกานอนกับหมาม่าแต่ปลุกปลุกน้องก่อนได้ไหม
เบฟแต่วันนั้นน่ะเจ้นอนกับเบฟสองครั้งเลยเพราะว่าวันนั้นน่ะน้องก็ยอมเนาะเอ้ยเออวันนั้นน้องยอมนอนรอไง
งั้นน้อง
ทั้งนั้นนี้คุยกันไว้แล้ว
อ้าวก็ยอมนอนรอก็นอนกับป๊าป๊าไง
ใคร
นี่ไง
แต่กว่าจะได้นอนเขาก็รู้สึกว่าไอ้นี่ไงเพราะว่าวันนั้นนะคุยกันไว้แล้วว่าเนี่ยจะนอนอยู่ๆก็มาเปลี่ยน
กับกับใคร
คนเนี้ยจะต้องนอนกับนี่
อ่ะแล้ววันวันนี้ใครใครต้องนอนกับใครวันนี้
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ตัวเล็กนอนกับเขา เอาอย่างนี้
อ๋อก็คือหนูจะนอนกับป๊าม้าแต่ให้เวลาตื่นก่อนใช่ไหม ใช่ไหม
ได้ไหม
อ่าแล้วหนูจะเอายังไงอ่ะหนู
โอ้ยตอนนี้ลูกทะเลาะกันค่ะ เรื่อง ฉันจะตื่นไปโรงเรียนก่อน
แล้วหนูจะนอนกับใครวันเนี้ย
อุ๊ยขอตัวไปก่อนนะคะไว้มาดูไลฟ์ใหม่นะคะได้เลยค่ะยังไงอ่ะฝากติดตามด้วยนะ
ก็ต้องไปนอนเองหนูจะได้นอนกับ แต่วันศุกร์ใครตื่นก่อน วันศุกร์ฟังก่อนหยุดหยุดหยุดเลย
วันศุกร์ไม่ใช่
วันศุกร์ใครตื่นก่อน
วันศุกร์นอนนี่ไง
ไม่ใช่แล้วใครตื่นก่อนตอนเช้า
เอาตอนเช้าเหรอ
ไม่ใช่
วันพฤหัส ได้ไปไหนปะ
วันศุกร์ใครลงมาก่อนใคร
ล่าสุด
เจ
เหมือนนาฬิกา
เออวันศุกร์เจ
วันศุกร์เจ๊ตื่นก่อนเหรอครับ โอเคนะงั้นวันนี้พรุ่งนี้เป็นเป็นน้องตื่นก่อน นาฬิกา
สวัสดีค่ะทุกคน
โอเคไหม
สีแดงเจลงมา
อืม
เดี๋ยวยังไงนะคะเอ็มจะพยายามมาไลฟ์บ่อยๆเนอะจะได้พูดคุยกับทุกคน
please อ่ะงั้นให้เจ๊อาบก่อนได้ไหมถ้าหนูจะ
ฝากบอกนะหม่ำด้วยดูแลสุขภาพนะครับได้เลยค่ะ
ถ้าเถียงกันไม่ต้องคุยกันไปอาบพร้อมกันเลยเอาไง
เดี๋ยวมาใหม่นะ ขอเวลาแป๊บนึง
เอาไหม